หลังของ
นี่ นี่
เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่าง
เบิ่งหมอลำแล้วจังกลับก็ได้ผู้เดียว
นี่ นี่เบื้องหลังเห็นอยู่บ่นี่มาฮอดฮ้อนปานใดก็อยู่จั่งซี้
เบื้องหลังกันนอนอยู่ตามนี่ล่ะเอานอนก็บ่ได้ฮ้อน
โอ้
ย้ายมาแต่ห่มสาพุ่นแต่พุ่นขึ้นมาพี่เอ้า
มีไงข้างๆนั้นมีไหมที่เราเอามาเมื่อเช้านี่มีอยู่ไหม
สักคนกำลังสร้างมื้อนี้
อยากเป็นศิลปินต้องมีความอดทนบ่พ่อหวัง
ครับ
นั่นนี่ลูกเกะเลยลูก
เบิ่งติล่ะอดบักคักเบิ่งติล่ะ
อดทน
อัน
โดยเฉพาะหมอลำไปแนว
ก็เลยเปิด
แม่นครับ
นี้เนาะ
เบิ่งนึงนี่ว่าโอ๊ยกว่าสิได้
ได้ทุกอย่างมีทุกรูปทุกแบบ
โอ
เบิ่งหน้าห้านบักอ้ายว่าหั่นดอก
้
เล่นดนตรีมาตั้งแต่ใด
ครับ
ตั้งแต่วงสาวน้อยน้อยๆผมมาอยู่นี่ตั้งแต่บอนโจเรียนหนังสืออยู่พุ่น
โอ้
ผมมาเล่นดนตรีอยู่นี่
ก็เลยว่าอัน
แต่ว่ามาเล่นดนตรีกับป้อมมีแต่กับลูกตาเต่าเล่นค้ำกันอยู่นี่
ครับ
แต่ถ้าลูกตาเต่ามา
พ่อใหญ่แหลมมานำบ่ก็เลยเว้าน่ะเนาะมื้อเช้านี่อัน
ครับอยู่รถนั่นพ่อเบิดซุอย่างซุแนวมื้อจังนึงก็ทุกข์สุขก็อยู่นี่ฮ้อนเอาลำบากก็อยู่นี่
อืม เออ
แต่ว่าเฮ็ดงานหยังก็ลำบากเบิดซุแนวหั่นล่ะ
แม่นค่ะ
ครับ
เที่ยสิได้เงินเพิ่นเนาะ
บัดนี้ข่อยเลยบ่
อาชีพไปอาชีพมันผู้จังนึงเพิ่นก็แต่งมาให้เจ้าไปเป็นอันนี้เด้อ
อืม
ให้เจ้าไปเป็นอันคือจังเจ้าเป็นโฆษกนี่ล่ะให้เจ้าไปเป็นโฆษกผมก็เคยเป็นได้โฆษกวิทยุ
ครับ <chuckles>
อันนี้เราไม่ได้
เว้าผู้เดียวอยู่ในห้องส่ง
ครับเว้าเดี๋ยวในห้องส่งเขาก็ว่าผมพ่อใหญ่นิ่งหนองสอง
เออ
เว้ากันแต่อยู่โยละเอียดพุ่น
ครับ
เฮ็ดงานหยังก็เฮ็ดมาเบิดก็เบี้ยก็ดีทุกอย่าง
อา
ว่าแต่เฮาบ่ค้าน
ครับ
ขายของขายไอ้ตะกี้ผมก็ขายเสื้อผ้าขายหยังดีเบิด้
โอ
ครับผมเอาเฮ็ดทุกอย่างคันซุว่าแต่กี้งานหมอลำบ่หลายเนาะ
ครับ
สิยับ
หาอาชีพเสริมก็ขายเสื้อผ้าขายไอศกรีมไปซ้ำมื้อใดบ่มีงานก็ขายอันนี้
ไปบ่บักหลาเด้อ
เออ
ขายไอศกรีมไอศกรีมหมู่อันเฮาตัดแทงตะกี้อะ
ครับ
อันละ
ไอ
รับมาอันละอัน50สตางค์มาขายบาทนึงนั่นน่ะ
ไอศกรีมโบราณนั่น
ไอศกรีมโบราณนั่นน่ะ
เออ
ครับไปรับมาขาย
โอ้เอาซุอย่างคือกันเนาะพ่อเลาก็ดายเนาะ
อย่างครับ หาของห้างไปขายหมู่นั่นล่ะหาพวก
เออ
กระป๋องกระแป้งหาไปขายใส่รถมอเตอร์ไซค์พ่วงไว้แต่ขายดีเบิดล่ะครับเมื่อยคือกันเบิด
โอ้ <chuckles>
ก็เลยว่า คันงานหมอลำมันบ่มีคือซุมื้อเนาะบัดตะกี้มันก็งานบ่หลายมีเดือนละ5งาน6งาน
ครับ อืม
แนวหมอลำก็บ่ทันมีชื่อมีเสียงมันก็บ่มีช่องมี YouTube มีหยัง
ครับ
ได้เบิ่งคนก็บ่มีหม้องติดตามมีแต่เบิ่งแบบบ้านนี้ล่ะก็ว่าสิไปติดตามเบิ่งบ้านนั้นเด้อล่ะตอนเนี้ย
เออ
มันก็บ่มีโทรศัพท์บ่มีช่องในโฆษณากันมีแต่ประกาศทางวิทยุเท่านี้ตะกี้
สมัยแต่กี้สิจ้างหมอลำก็ต้องไปสำนักงานหมอลำ
แม่นไปสำนักงานหมอลำอยู่จังหวัดนั่นอำเภอนี้หรือบ่ซั่นก็ไปบ้านแต่ว่าคนส่วนมากสิบ่ไปบ้านดอกสิไปจ้างอยู่ในสำนักงานหมอลำอยู่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้
เออ แล้วก็ แม่น แล้วก็ผู้ใด ที่สิเป็นสำนักงานหมอลำต้องมีกระบอกข้าวเดะ
ก็ เดี๋ยวบอกข่าวดีเจต้องประกาศให้
เป็นดีเจแม่นครับ
ดีเจว่ามื้อนั้นคณะสาวน้อยสิมาเล่นแล้วเด้ออยู่จังหวัดเฮา
เออ
ยามมื้อแลงดีเจก็ขึ้นเวที
เออ แม่น
คือดีเจมันยืนนี่แหละก็ไปก็เว้ากันจังซี่ล่ะ
แม่น
ดีหลายแต่กินก็ได้มันบ่มีอันได้โฆษณาบ่เห็นกันทางเพจทางอันจังซี่บ่มีแต่กี้เบิ่ง งานก็เลยมันบ่ค่อยมีหลายปานใดแน่แต่กี้เศรษฐกิจมันก็บ่ดีเนาะ
ครับ
ซุมื้อก็ได้มันบ่คือซุมื้อนี้
ซุมื้อนี้มันทันสมัยขึ้นหลาย
มันทันสมัยขึ้นหลายครับ
แต่ว่าอันที่บ่เปลี่ยนก็คือความเป็นอยู่
ครับ
หรือว่า
การเป็นอยู่เป็นคือเก่า
เออ
แต่ว่าเปลี่ยนแปลงแต่วัตถุนิยมที่เอามาใช้สื่อสารต่างๆที่มันเปลี่ยนไปเท่านั้นล่ะแต่ว่าการเป็นอยู่หมอลำก็คือเก่าก็อยู่จั่งซี้ล่ะ
ครับ
ก็กินคือพี่คือน้องอยู่ทางหลังทางหยังนอนนำที่ปูสาดปูเสื่อไปนำบ้านนำวัดนำศาลาไป จั่งซี้ล่ะ
เอาตามสภาพความเป็นจริงที่ไปพ้อแต่ละหม้องเลย
ครับถ้าพ้อแต่ละหม้องหม้องจั่งหนึ่งก็ดีดีหม้องจั่งหนึ่งน้ำบ่มีก็ได้พออาบน้ำบ่ไหลบ่มีหม้องห้องน้ำห้องท่าพ้อเบิดซุอย่างซุแนว
ร้อนก็คือร้อน ครับ
ครับลำบากคักอยู่เดะชีวิตศิลปิน บัดแต่งตัวขึ้นเวทีหมอลำว่าซั้นงามปานเทวดา
เห็น <laughs>
บัดหม้องนอนมาเบิ่งแล้วว่าเป็นหม้องหมาออกลูกคือเขาว่านั่นแหละ
<laughs>
เออ
เห็นกันอยู่กับล่างนี่
นี่ในตารางเบิ่งบ่ได้ฮ้วยมันแม่นผู้นั้นอยู่ติว่าซั่น
ขึ้นเวทีนี่ จำบ่ได้เดะเนาะ <laughs>
จำบ่ได้แล้ว แต่งตัวเขาเจ้าก็ทาครีมทาแป้งใส่ถุงน่องถุงขาบักขึ้นเวทีงามแท้สะออนหลายเนาะ โอ้ยมาเห็นเบิ่งทางล่างฮ้วยมันแม่นผู้เมื่อคืนนี่บ่ผู้นี้แบบว่ายามมื้อเช้า ตะกี้ว่าสิเอาเงินมาให้ซุมเห็นเมื่อคืนนี่ละมื้ออื่นเช้าสิมาหาเอามาว่าสิเอาเงินแถมมาให้สมัยตะกี้โอ้ยบ่ให้เอาบ่ให้ดอกว่า
เออ
<laughs> เอาเงินคืนเมียซ้ำ
เออ
บัดตะกี้หมอลำลำหน้าเวทีบ่มีเงินแถมเด้
เออ
เบิดอย่างก็บ่เกินสูงสุด น่าสิบ่ได้ผู้ละ50 บาทดอกตะกี้เบิดอย่างมีดอกไม้ก็จับมือ
ๆ ครับ
ตามที่ผมมาเล่นดนตรีที่หมอลำบ่มีหมอหลอกบ่ได้หรอกมีแต่เบิดอย่างอะ
อ๋อ
เดเงินไป10บางคนก็นั่งเบิ่งธรรมดามีแต่ดอกไม้ให้เบิดอย่างผู้หมานอีหลีก็คืนละ100เท่านั้นล่ะ
ครับ สมัยแต่กี้
แม่นครับสมัยตะกี้สมัยบ่คือพ.ศ. 2530
ครับ
30กว่า40ลำนี่เบิดคืนสอดแจ้งอย่างก็บ่มีคันเบิดอย่างก็เขาเจ้าสิมาขออันมาเบิ่งตัวพระเอกบ่ลำขึ้นเขามาเบิ่งยามมื้อเช้าบ่นางเอกเขามาห้วยคืนปูจั่งซี้กลับเมียดอกซะเด้ <laughs> ไปล่ะจั่งซั้น
<chuckles> แต่ก็ยังเป็นอาชีพในฝันของ เด็กน้อย
ครับ
ยุคใหม่หลาย ๆ คนเดะพ่อหวัง
ครับ คนยุคแต่กี้ ก็อยากเป็นหมอลำอยู่แต่ว่าแฮ่งบ่หลายคือยุคนี้เดะยุคแต่กี้อยากเป็นอยู่แต่ว่าผู้อยู่หนึ่งก็ว่าอยากอาย
ครับ อืม
มามันก็ผู้อยู่หนึ่งว่าเต้นกินรำกินเนาะว่า
โอ๊ย แต่กี้คันเสียงบ่ดีนี่บ่ได้ขึ้นเวที
เสียงบ่ดีก็บ่ได้ขึ้นเวทีมันบ่มีวิธีอันนี้
อืม
บ่ได้อันนั้นว่าก็ผู้อยู่หนึ่งว่าพ่อแม่ก็บ่อยากให้มาเดะว่าเต้นกินรำกินมันเป็นอาชีพที่เป็นจั่งใดบุ
ครับ
เป็นว่ามันเป็น ผู้อยู่หนึ่งว่าคือแต่พ่อผมคือกันจั่งซี้ล่ะว่าแต่กี้ผมเล่นรถเล่นพิณมาก่อนคือว่าบักนายน้อยนี่ล่ะ
อา
ว่าบ่มีผู้ใดสิไปเล่นดนตรีหาอยู่หากินดอกเล่นดนตรีน่ะมีมักหลายเอาพิณผมฟาดใส่หลักเสาเรือนหักเครื่องข้อหลอผมไปหาไม้มีแห้งไปเอาขอเสือนต้นมีแห้งเพิ่นนี่ไปถากเฮ็ดเอาเอง
เออ โอ้
พิณหักแล้วหักอีก ให้ว่ามักหลายเฒ่าพ่อว่าบ่มีผู้ใดสิเล่นดนตรีก็เลยเว้าทั่วต่อแต่พ่อพ้องให้พ้องเฮ็ดพิณเลยว่าข้อยนี่ล่ะสิเป็นผู้แรกที่เฮ็ดให้เบิ่ง
โอ
เล่นดนต้รี
โอ้
ผมเป็นคนกันตลาเด้
ครับ
เล่นดนตรีเล่นพิณมา ผมเลยว่าสิเฮ็ดสู่เนาะบัดเราเห็นความสำเร็จของเรามันบ่ขึ้นสู้กับความพยายามเราดอก
อา
มันเป็นอาชีพที่มักแหมที่ฝัน
ครับ
ผมเรียนมา เรียนเขาก็ส่งให้เรียนแต่กี้จบช่างอิเล็กทรอนิกส์เดะผม
ครับ
ซ่อมพวกวิทยุโทรทัศน์ส่งเทปปีพ.ศ. 2528เขาก็อยากให้ไปซ่อมไปหยังบ่มักคือเฒ่าแล้วเขาไปสอบทำงานเขาก็ได้เป็นเบิดผมบ่ไป มักดนตรีไปหาหม้องไหนมีสมัครไปเรียนไปสอบเอาได้ดีได้เล่นดนตรีดีใจบักคัก
เออ
<coughs> ว่าเจ้าของได้ทั้งมีงานทำ มันก็บ่ที่อาชีพที่บ่ร่ำบ่รวยแต่กี้สมัยแต่กี้พ.ศ. 2520 23 24นี่ได้ค่าแรงคืนละ100
อืม
แต่ว่ายุคแต่กี้มันก็ถือว่าเป็นเงินที่ดีอยู่
เงินหลายเนาะ
นับเงินหลาย
แต่กี้
100ก็อู้ยดีใจหลายได้เงินคืนละ100ได้
แต่ว่ามันมีซุคืนอยู่บ่ล่ะบัดตานี้
บ่ายเดือนหนึ่งสองงาน
<chuckles> เงินเดือน
เดือนละ
200 <chuckles>
เดือน 200ไปเล่นเท่านั้นล่ะคันบ่ลำสิมีงานจังเดือนหน้าซ้อมไปแต่เดือนพี่ล่ะซ้อมว่าซั่นโอ้
เออ <chuckles> อันซ้อมนี่เขาคิดเงินให้อยู่บ่
ย บ่
<laughs>
ย่างขวมทงไปเลยไปซ้อมหมอลำตะกี้พายพิณพายกีตาร์ไปซ้อมให้เขาเจ้าเต้นซ้อมซุคืน
โอ๊ย
ไปเล่นงานเดียวพุ่นล่ะห่าเที่ยก็มีงาน13เมษา ซ้อมไปแต่ปีตั้งแต่ปีใหม่พี่ล่ะ ซ้อมซุคืนบ่ได้เงินหยังดอกไปมันมักแหม
คนมันมัก
มันมักครับ
คือสาวน้ำยืนคือกัน
ครับ
แต่กี้เป็นครูโรงเรียนนานาชาติ
ครับ
เงินเดือนหว่างปี ก่อนเพิ่นสิมานั่น เงินเดือนหว่างปี44 45นี่
ครับ
20,000 กว่าบาท
ครับ
บัดตานี้ เรียนครูมา แต่ว่าบ่มักเป็นครู
ครับเนี่ยจั่งซั้น
เป็นครูได้ปีกว่า
ครับเพิ่น
ครูสลาโทรไปตาม มาเป็นโฆษก มาเป็นดีเจจัดรายการได้เงินเดือน5,000 มาเฉยแหม
ครับ
<laughs>
<laughs> เพิ่นมักจั่งซั้นมันเป็นนั่น
คนมันมักแนวนั้นเนาะ
ครับมัก
<chuckles> เออ
มันเป็นอาชีพที่มักแต่ว่าบัดนี้มันมีความสุข
ครับ
แม่นให้ไปเป็นไปทำงานผมไปทำงานหม้องหั้นได้ว่าหลายๆ ไปแล้วมันก็บ่มีความสุขคืออาชีพเจ้าของมัก
อืม
ไปแล้ว มันก็ดีอยู่ดอก
ครับ
มันแฮ่งเฮ็ดได้บ่ย้านมันบ่ทนเพราะว่ามันบ่แม่นอาชีพเจ้าของมักคันอันนี้ ความมักคือจั่งผมเป็นศิลปินเล่นดนตรีนี่ตั้งแต่บัดแต่กี้คันไปไหว้วัดใดนี่ไปกราบวัดใดหลวงปู่ยังดังนี่ไปเล่นขอให้ได้ไปเล่นดนตรีนำวงหมอลำเด้อวงใหญ่ที่สุดวงหนึ่งที่อยู่ไสผมก็ได้มาเบิดแล้วผมได้ไปเล่นห้องบันทึกเสียงผมไปเฮ็ดงานบันทึกเสียง6-7
โอ้
ปีเดะ
โอ้
กับอาจารย์สวัสดิ์สารคามกับพ่อใหญ่หนุ่มผู้ไทย
โอ้ไปอยู่กับอาจารย์สวัสดิ์เลยบ่ อาจารย์หนุ่มภูไทเนาะ
ครับ แม่นครับผม
อืม ยามมีงานเพิ่นก็เรียกไปใส่ดนตรี
เรียกไปใส่เพลงใส่หยัง
โอ
ไปใส่เพล้งให้พรศักดิ์ส่องแสงแต่กี้ไปใส่เพลงให้ไมค์
ครับ
ภิรมย์พรของผมนี่เดะ
ครับๆ
แต่กี้เล่นกีตาร์ข้อให้ได้ไปเล่นอยู่ห้องบันทึกเสียงได้ไปเล่นให้เพิ่นได้นั่นผมเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์สยามพลและพี่พันธุ์เล่าแต่กี้เราไป้
โอ โอ ครับ ๆ ๆ
ใส่เพลงเฮ็ดอยู่อัดกรุงเทพพู้นแล้วห้องอัด แถวลาดพร้าวห้องอัด CTA ห้องอัดเกียรตินุชแต่กี้พากันไปลงเทพ
แล้วใช้เสียงสมัยแต่กี้น่ะ
ใส่พิณมันเป็น
มันบ่ง่ายคือซุมื้อนี้เนาะ <chuckles>
เว้ยแต่กี้มันบ่มีคอมพิวเตอร์มันยกบ่ได้
ผิดก็เอาใหม่เบิด <chuckles>
มันเป็นระบบอะนาล็อกเล่นจั่งใดก็เล่นเลย
เออ
เล่นพิณเล่นกีตาร์ใส่ในห้องอัดเล่นยากสมัยแต่กี้มัน้มีคอมพิวเตอร์หยิบยกคือซุมื้อนี้
โอ ครับ
เล่นยาก
ซุมื้อนี้ก็อัดเป็น <coughs> ท่อน edit เอาพร้อม
โอ๊ย คันบ่คือกันคันซุมื้อเฮ็ดบ่ลบถิ้มมา
เออ เอาใหม่เออ
edit ไปใส่กันคันคือกันเล่นรอบเดียวเดี๋ยวผมสิยกไปใส่เองดอกสำบาย
เออ <chuckles>
ครับ
โอ้ ขอบคุณหลายๆขอบคุณพ่อหวัง
แต่กี้ ครับ
เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพ่อหวังที่เว้าสู่ฟังเนาะ
ครับ ครับว่าเป็นชีวิตที่สู้มาคือว่าความตั้งใจอยากเป็นอันนี้มันเป็นหลายขอให้ใฝ่ฝันอย่าให้เจ้าของได้ไปเป็นอยู่จุดนั้นหม้องไหนก็เล่นมาแล้วนักร้องผู้ใหญ่ๆผู้ที่ตายดับสูญไปแล้วก็หลาย
เป็นบุญหลาย ครับ อือฮึ ครับ ครับ
ตามที่ไปเล่นมาขอ
ครับ
ปรารถนาอยากไปเล่นให้เพิ่นก็ได้ไปเล่นแล้ว
อ๋อ
อยากเล่นให้ห้องบันทึกเสียงก็ได้ไปเล่นมาแล้ว
ครับ
ครับ มักจั่งซี้มาจั่งเลยว่ามื้อนี้ก็ท้ออยู่ดอกมันเมื่อยเนาะมันร้อน
อะฮะ
มันอ้าวมันก็ต้องได้อาบน้ำอาบท่าไปแล้วก็คือดีใจขึ้นมาอีกเอ้าไปได้อีกแบบว่าไง
เออ เวลามันเมื่อยมันก็ท้อแหน่เป็นธรรมดา
ก็เลยว่า ครับมันเมื่อยมันก็ท้อเฮ็ดงานงานหยังมีความเมื่อยความท้อเบิด
ครับ
คันเราเฮ็ดงานโดยงานที่เรามักเราก็ท้อเราก็ว่าเออเอา ไปทำงานหม้องหั้นหม้องนี้เพิ่นก็ได้ค่าแรงเท่านั้นเพิ่นเที่ยเพิ่นสิได้เบิดมื้อเบิดวันเพิ่นก็ทำงานกรรมการก่อนก่อสร้างจั่งซี้ก็200-300ก็อันนี้เราก็ได้400-500รึได้1,000จั่งซี้เอาอดเอา
ครับ
เลยว่าเมื่อยเบิดซุอย่างแหละมีแต่ถูกเลขเท่านั้นจั่งได้เงินแต่เลยว่าจั่งซี้เลยอดเอา
มันถูกง่ายซะก็ไคล่ะ
ครับ มันถือกันซื้อจักว่าจังหวัดก็บ่ใกล้
<chuckles> อาขอบคุณ
บ่ใกล้
ขอบคุณพ่อหวังหลายๆเด้อเดี๋ยว
ครับครับครับ ครับผม
มื้อนี้เป็นบุญหลายที่ได้มีโอกาสพูดคุยกับพ่อหวัง ปกติผมก็บ่ค่อยกล้าปานใด
ครับ
มื้อนี้ญ้อนเหมาไอติมบ่ ก็เลยได้มาคุยกับพ่อหวัง
นี่ ย่างมาแต่นี่ก็เลยคุยกัน
<laughs> เดี๋ยวมื้อหน้าเออ
ผมเห็นเจ้าอยู่ขึ้น เวทียามเว้าได้ไมค์ได้เว้าได้เว้าอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยว
ว่าเราเว้าดีตอนนั้นเลยว่าจั่งซี้
<chuckles> เดี๋ยวมื้อหน้าเนาะพ่อเนาะเราจั่งมาคุยกันใหม่ขอบคุณหลายๆเด้อผมไปนำไอศกรีมผมก่อน <laughs> ขอบคุณคร
ครับเดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวจะไปนำหมอลำจะไปหาก็ดี ครับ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  ครับคัรับครับ
บพ้อกันคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ